สวัสดีบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยค่ะ วันนี้ผ่านมา พักที่สารคามเราก็มาแวะ โอ้โอ แม่สวัสดีจ้า ป๊อดพัสดุแม่
ก็เอาแล้วพันหนึ่งมาปลูกบ้าน
นะ
ก็เอาพันหาง
แม่อยู่ผู้เดียว
โอ้ยกูก็ว่า
ไม่อย่างน่ะอย่าว่าผู้ใดทางสั่งทางซักผ้า
แปลก
พัสดุเยอะมากแต่ว่า
โอ้ยเขาอันที่ลงแขกกันลานะ
เอาไปด้วยไม่ได้รถเราใส่ไปไม่หมด
มันจะเขาเขาหา เออปั้นเอาเขานั่นมันออก แล้วว่าปั้น
หน้าว่ามันขาวดีอยู่
นี่เป็นภาษาอังกฤษ
เขาหน้าเฮ้าตี
ออกมาเลยที่มาถึงอัน120 บาท
เจอบ่ล่ะพี่ เขาหน้าเฮ้าตีแม่
เออเขาพวกตัวไปเกี่ยวอยู่นี่ไหม
อันไพ่เหือไปเกี่ยว
เออนี่เอาไปเป่า
บาด
แม่มันขาวดีนี่
ไปเบิ่ง
ได้จักทอบนี่
เอามันออกดีเงินบ่
ออกแค่ก็ออกว่าหลายหลาย
เนี่ยเครื่องซักผ้าหน่อย
มันออกแต่อันนี้
เขาอันเปลี่ยนภาคมันลงแขก
เนี่ยเครื่องซักผ้าหน่อย
จังหวะนี่เดี๋ยวผู้ใดสั่งเครื่องซักผ้า
ของบักอันครับ
เอาทางครับสิ
สั่งครับ
เอาเงินไม่เขากัน
จักบาท
นี่
100ยัง120 บาท
เอ้ยอันนี้ตัวแม่นะตัวลูกได้นี่เนาะ มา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  มันชื่ออะไรไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้ชื่อมัน
ของใครเนี่ย
ร้านนี้บู
ลูกบักอัน
<laughs> มาแฟชั่นหนาหนาว
ลูกบอกคุณน้อยลูกตั้ม
โอ้
ทำไมถุงหนูยาก
<laughs> เริ่มแฟชั่นหนาหนาวไหมเคยก็เคยใส่ได้ทั้งสีใส่กางเกงขายาวข้างในไหม
ฮะ
<laughs> สวยจังเลย
ที่บ้านแล้วจอย
ระวังหมาญาติกินนะลูก
แม่ จะเสียเป็นหอดได้เดี๋ยวเขากำลังลองเฮียนอยู่
สองตัว ค่ะ
เอาลองเฮ็ดนี่หยัง
เพราะว่าเฮียนไปย้อนคนละหมู่17ว่าสั่น
เอา
นักร้องกำลังร้องอยู่
รถอีสม มีแบตป่ะล่ะ
นี่อยู่ไปหยัง
โอ้ลมเย็นช่วยๆนอนเว้นดีปัญญังเดี๋ยว
ไป
เมื่อไปตีแม่กะใส่มือแรง ไป ขึ้นรถไปน้ำกัน เอ๊ะ หนาว แสดงว่าย่ำขึ้นหนาว
เอามันก็หนาวก็หนาวอยู่แต่ว่า
บ่ ตะวันย่ำเว้นมันแดด สวัสดีค่ะยายหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยาย มาอีหลามีคน
<laughs> บ๊ายบาย
คิดว่ายายสวยเนาะ
เออพ่อนะขึ้นรถเองปิดประตูเองคุณ
เฮ็ดอีหยังก่อน
เก่ง
เฮ็ดข้าวต้มใส่อะไรขายน้ำมัน ใส่มือละ100 200
แม่นั้นไปพ่ออันนี้แหละเด้ อันถ้วยขนมถ้วยแม่เป็นแบบถ้วยพลาสติกแต่ว่าเอาเข้าอันหม้อหนึ่งหม้ออบได้
ได้ปะ
เขาเฮ็ดขายแม่นเขาบ่ต้องใช้ถ้วยกระเบื้อง ไปพ่อแล้วสะดวก แม่ก็บ่ต้องกังวลว่าถ้วยแม่สิหาย
แม่
ขนมถ้วย
โคราชเอามาให้
พาไอ้วีมาสตาร์ทรถเรามันบ่ได้ขับรถมันต้องสตาร์ทไว้ไง
สตาร์ทไปเนาะ
โซ่ก็มาฮอดถึงมาฮอดแต่มื้อเช้านี่นอนแล้วก็ตื่น
เมื่อคืนพุ่น
มื้อคืน
เอาเลิกเที่ยงคืนไหมเมื่อคืนไหม
ไปซักผ้า
โอ้ติ
ครับ
หัวก็แล้วแล้วสิออกไปงาน
เฮ็ดเวียกเขาก็แล้ว แล้วสิออกไปงาน
โอ้ยพัสดุหลายๆเอาไปให้บ่ได้ดอกเด้อพี่น้องไทยใจเกินร้อย
จักหน่อยบักพอบมันก็เข้ามา
มันหลายโพด
เดี๋ยวเราเข้ามาดอก
บอกมันเด้ออันเครื่องซักผ้าเจ้าก็มาแล้วไปเอาโลดว่าซั่น
โอ้
มาว่า
ป๊าดซื้อฮอดเครื่องซักผ้าน้อย
สร้างทอมเนาะ
ซักคนละโต
คักอีหลี
ตะกี้ของอัน
ฮะ
ว่าอัน ดาบบิวก็มีดิใส่บ่ทันได้พอเดียนจ้อยมันห่าง
ห้าง <laughs>
มันเอาลงแค่หลายเด้
เออเขาก็จำกัดอยู่เนาะมันถังน้อยไหม
เขา สิซักเทื่อละชุดเนาะเทื่อละตัวสองตัวแม่นบ่
แต่ผ้านุ่มธรรมดาเฮานี่ย่างหนักก็3-4
ครับ
แม่น
แม่น
ใส่แล้วก็ซักเลยมันก็ง่ายเดินทางซุมื้อแหม
ยัดลงติ
เป็นยัดคือจังอันเอาบ่ได้
เอาผู้ใดเอาดินทรายมาเล่น
ที่กวนป่าหัวก็เมียวว่านยามแลงค่ำ
โอ้
เอามัดลงมาดิ
บ่พุ่นใส่เอามาจัง
หมาก็เลยอันนี้ หมาเอาลงนอนเฮ้ย
เอามาให้มันเล่นว่านหมาก็มาแต่
สารคามหนาวแล้วเด้อตะวันยามเว้นหันแดดอยู่
เอาแล้ว
ถ้าอยู่มันก็ยังลมเย็นช่วยๆอีแม่ลาดไปไสคัน
แดดก็ แดดมันก็เย็นอยู่เด้นี่
อยู่ห้องเพกเขาเพกของเจ้า
โอ้
เบิ่งเป็นหยัง
บ่อยู่บ่เซาดอกพี่น้องเอ้ยไทเรือนนี่
โอ้เพิ่นสั่งออนไลน์เนาะ อยากได้เสื้ออยู่
เบิ่งเอาโลดบ่อยู่บ่เซาดอกไทเรือนนี่ <laughs> จะแม่นขยัน
โอ้
เซาบ่
คัก
ยจักสิอันจังใดว่าจะ
เป็น
อยู่ซื่อก็
มาเมื่อย
ฮะ
จักสิเฮ็ดหยังติแม่
หา
อยู่ซื่อมันเหงาเนาะหาแนวเฮ็ดแล้ว
จักสิเฮ็ดอิหยัง แต่ปานนั้นก็อัน เจ็บก็เป็นอยู่ขนาดออกกำลังกาย
ฮะ เป็นหยังปวดแข้งปวดขาติ
มันก็ปวดแข้งปวดขาธรรมดาผู้เฒ่านี่ล่ะวะแต่ว่ามันก็
แต่บ่เฒ่าก็ปวดเดี๋ยวนี้แม่แน่นเนี่ย
<laughs> อีหลี
ได้ไปงานหลวงพี่ก่อนบ่
บ่ได้ไปมาแต่โคราช
โอ้ยแม่ มันไกลลากยาวมื้อก่อนสิไปอั่นมื้องานเลามื้อสองมื้อนั่นก็เดินทางไกล
แม่นอยู่
400 กิโลบัดนี้มันก็เลย
หนองคาย จากหนองคายไปโคราชเนาะ
มันเลยแบบพักผ่อนบ่เพียงพอสะสม บัดนี้สิไปโพนทองจากโคราชไปโพนทองน่ะก็ไกลก็เลยพากันบ่ไหวก็นอนก่อน
แม่ไปไอ้น้องมาพาไป
ฝากซองเพิ่นเอาก็เลยได้บอกแม่ไปอั่นปลงผมบ่
ไปท่านอยู่
แม่ไป ลูกไปบ่ไหวก็เลยบอกเพิ่น
เขาใส่
บอกเพิ่นแล้ว นั่นล่ะก็สิไปงานต่อเด้อพี่น้องบัดนี้มื้อแลงอยู่กับมาลาไสมา ม่วนนำกันหลายๆ
อีน้องมาพาลงบ้านไปกับมาลาใส่ผมเพิ่นกลับมาจากบ้านได้ปะอ้อมอ้อม
ฮะ
ว้าเพิ่นกัน
<laughs>
ป้าดกูบ่เคยลงบ้านกูก็ลงบ้าน
<laughs> บ่ได้จับ GPS ติ
เออ
จับอยู่แต่ว่าแต่ก่อนแว่หม่องใดยังว่า
เออ ว่าแม่น
<laughs>
ว้าว่าซั่น
เน็ตมันช้าติ เออจั่งซั้นแหล้ว
มาฮอดบ้าน
พากันหมุนไปหยังติ
แว่
เออไปมาลำมาลอยแล้วก็สิไปแล้วติ
ว่าแล้วสิใจไปว่ากูไปโลกกูบ่ได้ย่างดอกว่า
อืม
ขี่รถลง
<laughs>
ไปทางนี้อีขวัญดิ
นั่นล่ะแม่เดี๋ยวสิออกไปงาน
ไป
จั่งสิแวะมาใหม่
กันขับดีๆรถเดินทางปลอดภัย
จ้าสวัสดีค่ะ
มันไกลมื้ออื่นไปเล่นไสบัดนี้
มื้อบ่ไกลอยู่ทวัด
มื้อนี้ธวัชบุรีร้อยเอ็ดบ่ไกล
อืม มันสิกลับมานอนหอซะก่อน ประหยัดค่าที่พัก
มันบ่ค่อยได้ไปดอกแหละ น้องมัดมันก็เฮ็ดงานเฮ็ดอันนี้แล้ว มันก็เข้าไปคาเฟ่
ละ
เทิงล้างถ้วยเทิงเสิร์ฟเทิงมันเวียกมันหลาย
ตามเวียกตามงาน จ้า
มันก็เมื่อยสิใส่พาไปหลายคนก็
เฮ็ดหลายอย่าง เดี๋ยวมันก็แล่นเข้าคาเฟ่ แล่นเข้าโรงแรมติ
หน้าที่ในหลายตำแหน่ง
เออ หลายตำแหน่ง
ผู้จัดการเพิ่นก็อยากเป็นฮอดหมอลำ
เมื่อคืนแล้วก็ไปขึ้นฮ้านเด้
เมื่อคืนก็ไปอยู่ติ
แม่น ไป
มันไปติ
ยืนเต้ยลานำครึ่งชั่วโมงพู้นแหล้ว
โอ้ป้า
<laughs> คักขนาด วันนี้เอื้อยจนได้ถามว่า อันนี้ใคร ว่าซั่น มาใหม่เหรอติ บ่แม่นน่ะดอก ผู้จัดการโรงแรม <laughs> ไปพี่น้อง ไปงานมื้อแลงพ้อกันอยู่กมลาไสยค่ะ